รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ห้า จี New Life New Change ประสบการณ์ใหม่ในยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเทคโนโลยี ห้า จี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะ เทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมเกษตรกรให้ก้าวเข้าสู่การเป็น Smart Farmer เทคโนโลยีที่จะทำให้การศึกษาเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ เทคโนโลยีที่จะยกระดับกระบวนการการทำงานในภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจ เทคโนโลยีที่จะช่วยทำให้บ้านของเราเป็นมากกว่าบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่โลกในจินตนาการอีกต่อไป เรามาออกเดินทางไปท่องโลกเทคโนโลยีในยุค ห้า จี นี้พร้อมๆกันครับ
ห้า จี New Life New Change โลกแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายที่สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้เรามาพบกันกับเรื่องราวของบ้านอัจฉริยะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะกันครับ สวัสดีครับมาริกา
สวัสดีค่ะ คุณวสินทร์ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ห้า จี Society ดิฉันมาริกา ตัวแทนจากโลกอนาคต วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนร่วมเดินทางและผจญภัยไปกับยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แบบไร้ขีดจำกัด รับส่งข้อมูลได้มากกว่าเดิม สิบ เท่า เร็ว แรงกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อย เท่า และรองรับอุปกรณ์การใช้งานที่มากกว่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า วันนี้คุณจะได้ออกเดินทางไปพบกับโลก ที่เทคโนโลยี ห้า จี เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้าน และเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟ ปิดไฟ ด้วยคำสั่งเสียง หรืออุปกรณ์เชื่อมต่อ บ้านที่สามารถรายงานสภาพอากาศ และคุณภาพอากาศได้ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที และการส่งสัญญาณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ผ่าน Wireless Connection การควบคุมดูแลและตรวจสอบบ้านจากทางไกล ผ่านสมาร์ทโฟน คุณพร้อมที่จะออกเดินทางผจญภัยไปกับมาริกาแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาร่วมเดินทางไปท่องโลก ห้า จี Society พร้อมๆกันกับมาริกาได้เลยค่ะ
ปัจจุบันเทรนด์บ้านอัจฉริยะและเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ เป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความนิยม มีค่ายผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่หลายค่าย ที่เดินหน้าพัฒนาอุปกรณ์ในการดูแลความปลอดภัย ระบบปฏิบัติงานที่ช่วยอำนวยความสะดวกภายในบ้าน รวมไปถึงการออกแบบและผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที ออกมาเป็นจำนวนมาก ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ มีผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ได้เปิดตัว Artificial Intelligence Lab หรือ Lab เอ ไอ อย่างเป็นทางการ เพื่อรวบรวมผลงานวิจัยทั้งหมดที่หลากหลายเกี่ยวกับเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจดจำ คาดการณ์ และเรียนรู้จากเสียง วิดีโอ และเซ็นเซอร์ Lab แห่งนี้มีบทบาทในการพัฒนาเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก ที่สามารถเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบ เพื่อปรับการทำงานให้เหมาะสม รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะอื่นๆ ได้แก่ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และหุ่นยนต์ดูดฝุ่น นอกจากนี้ยังมีการเปิด Open Platform แพลตฟอร์มแบบเปิดรับ Open Partnership ความร่วมมือแบบเปิดรับ และ Open Connectivity การเชื่อมต่อแบบเปิดรับ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถควบคุมการใช้งานได้ยิ่งขึ้น ก็ได้มีการออกแบบระบบความปลอดภัยสำหรับบ้านอัจฉริยะ ที่เน้นการนำนวัตกรรมล้ำสมัยมาประยุกต์ใช้ ร่วมกับเทคโนโลยี ห้าจี และ ไอ โอ ที ระบบบ้านอัจฉริยะที่มากไปด้วยเทคโนโลยีไร้สายสุดล้ำที่ว่านี้เป็นของผู้ผลิตเอกชนรายใหญ่เจ้าหนึ่ง ผู้ผลิตดังกล่าวได้ทำการคิดค้นและพัฒนาอุปกรณ์ไร้สายสำหรับติดตั้งภายในบ้าน เพื่อรักษาความปลอดภัย ด้วยความอัจฉริยะของเทคโนโลยีดังกล่าว ทำให้เรามีบ้านที่สามารถยืนยันตัวตนของผู้ใช้หรือเจ้าของบ้านได้ ตั้งแต่หน้าประตูรั้วก่อนที่จะเข้าบ้าน ทั้งระบบการจดจำใบหน้า การยืนยันตัวตนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสที่จะต้องมีการสแกนลายนิ้วมือ หรือแม้แต่การจดจำเสียงของเจ้าของบ้าน รวมไปถึงสวิตช์ไฟระบบสัมผัส และการสั่งงานผ่านเมนูในแอปพลิเคชัน ที่ถูกติดตั้งไว้กับโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองครับในขณะที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เจ้าของผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชั้นนำระดับโลก และผู้สร้างระบบนิเวศบ้านอัจฉริยะ ก็ได้เปิดเผยแผนงาน ห้า ขั้นตอนสำหรับการพัฒนาบ้านอัจฉริยะด้วยเช่นกันครับ กิจกรรมดังกล่าวถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นการสาธิตให้เห็นถึงความเป็นผู้นำในการใช้งานโซลูชันและเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ใหม่และพลิกโฉมการใช้ชีวิตภายในบ้านให้แก่ผู้ใช้ ทั้งในด้านเครื่องแต่งกาย อาหาร ที่อยู่อาศัย ความบันเทิง และการขนส่ง ซึ่งแผนดังกล่าวก็มีความแตกต่างจากระบบนิเวศแพลตฟอร์ม และอุปกรณ์ที่ได้รับการตอบรับจากผู้เล่นรายอื่นๆในอุตสาหกรรมประเภทนี้ เพราะเป็นการเลือกบ่มเพาะระบบนิเวศที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆแทน อีกทั้งการพัฒนาในครั้งนี้ยังได้ทำลายขีดจำกัดด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ เทคโนโลยี และบริการ เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ไร้ขอบเขตสำหรับสถานการณ์ต่างๆ มากกว่า สามร้อย สถานการณ์ เริ่มตั้งแต่การใช้อินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับเครื่องแต่งกาย อาหาร อากาศ น้ำ เครื่องทำความร้อน ความปลอดภัย แสงสว่าง ระบบเครือข่าย และความบันเทิง นอกจากนี้ยังได้รวบรวมระบบนิเวศและผู้ผลิตเครืออื่นๆกว่า หนึ่งหมื่น รายการ เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าแห่งบ้านอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่ประเทศญี่ปุ่น เจ้าแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะนี้เช่นกันครับ ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและนวัตกรรมรายใหญ่ของญี่ปุ่น ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาฟังก์ชันต่างๆ และคุณภาพของบ้าน ได้ขยายตลาดบ้านตามมาตรฐานญี่ปุ่น ที่ยึดหลักความสงบของจิตใจ และความสะดวกสบาย ออกสู่ภูมิภาคอาเซียน โดยหยิบยกประเด็นปัญหามาใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี เนื่องจากบ้านในอาเซียนจำนวนมากยังมีปัญหาเรื่องการรั่วซึม รวมถึงฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศ จึงขยายตลาดด้วยการใช้เทคโนโลยี PowerTech มาช่วยตัดความกังวล นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันบ้านในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหว และเทคโนโลยีที่จะทำให้อากาศในบ้านที่บริสุทธิ์อย่าง PureTech ที่ช่วยควบคุมคุณภาพอากาศได้ทุกพื้นที่ภายในบ้าน ทั้งยังสามารถป้องกันฝุ่นขนาดเล็กมากอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือเทคโนโลยีประหยัดพลังงาน เพราะบ้านทุกหลังของผู้ผลิตรายนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่เป็นฉนวนกันความร้อน หรือ Heat Insulation Material ช่วยให้บ้านเย็นขึ้นกว่าเดิมถึง สาม องศา ทั้งยังทำให้เครื่องปรับอากาศสามารถปรับอุณหภูมิในบ้านได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้บ้านช่วยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่ได้ชมภาพตัวอย่างนวัตกรรมของบ้านอัจฉริยะจากประเทศต่างๆกันไปแล้ว อยากทราบไหมครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มีการทำงานอย่างไร ช่วงหน้ามาริกาไกด์สาวคนสวยจากโลก ห้าจี Society จะมาพาทุกคนไปร่วมหาคำตอบนี้พร้อมๆกันครับ
ความสะดวกสบายและปลอดภัยภายในบ้าน เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยต่างริเริ่มและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเข้าสู่ยุค ห้าจี เทคโนโลยีนี้ทำให้เรามีบ้านที่สามารถเชื่อมต่อกับเราได้ มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ที่มีระบบสั่งการอัตโนมัติ จะอัจฉริยะแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
มาริกาครับ ผมอยากทราบว่าเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะนั้น มีกระบวนการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ สำหรับระบบ Smart Home หรือระบบบ้านอัจฉริยะ เป็นการนำอุปกรณ์ที่สามารถส่งสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ต มาทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์บนโทรศัพท์มือถือ ทำให้เราสามารถควบคุมระบบไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆภายในบ้าน ด้วยการกดปุ่มสั่งการผ่านสมาร์ทโฟน หรือใช้เสียงพูด เพื่อช่วยในการเปิด ปิด หรือควบคุมการทำงานของสิ่งของภายในบ้าน ระบบสั่งงานด้วยเสียงนี้สามารถควบคุมทุกสิ่งในพื้นที่ต่างๆของห้อง หรือบ้านให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพูดว่า ห้องร้อนเกินไป เครื่องปรับอากาศในห้องจะเปิดโดยอัตโนมัติ และตั้งค่าเป็นอุณหภูมิที่ต้องการ หรือถ้าหากคุณวางแผนที่จะอาบน้ำใน สิบ นาที คุณสามารถพูดว่า ฉันต้องการอาบน้ำในอีก สิบ นาที จากนั้นระบบอัตโนมัติของบ้านที่ถูกติดตั้งไว้ ก็จะทำการเตรียมน้ำอุ่น หรือเตรียมน้ำในอุณหภูมิที่คุณชอบ ให้คุณได้ในทันทีค่ะ ระบบดังกล่าวไม่เพียงแต่จะช่วยให้การอยู่อาศัย และการดูแลบ้านของคุณมีความสะดวก สบาย และทันสมัยมากขึ้น แต่ยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้อีกด้วยนะคะ เพราะเซ็นเซอร์ หรือการทำงานของระบบเตือนภัยที่ถูกติดตั้งไว้ จะสามารถทำการแจ้งเตือนเมื่อมีคนหรือสัตว์ปีนกำแพงรั้ว หรือมีคนเข้าไปในจุดเสี่ยงของอาคาร รวมถึงสามารถแจ้งเตือนเมื่อระบบเครื่องใช้ไฟฟ้ามีปัญหา หรือว่าลืมปิดสวิตช์ตอนออกจากบ้าน รวมไปถึงการแจ้งเตือนให้ทราบ เมื่อมีการเปิด ปิด ประตู หน้าต่าง ประตูรั้วของบ้านไม่สนิท หรือบางครั้งแค่มีการเปิดค้างไว้นานกว่าปกติ ระบบดังกล่าวก็จะทำการแจ้งเตือนให้คุณทราบในทันทีค่ะ
แบบนี้เราสามารถจำแนกประโยชน์หลักๆของเทคโนโลยีที่นำมาใช้ใน Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะได้อย่างไรบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ ประโยชน์ของ Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะประเภทแรกก็คือ Fast หรือรวดเร็ว เป็นการสั่งงานง่ายๆแค่ปลายนิ้ว ซึ่งจะอยู่ในประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ ระบบนี้มักจะนำมาใช้ประกอบชื่ออุปกรณ์ไฟฟ้า หรือผลิตภัณฑ์ เช่น Smart ที วี Smart Refrigerator หรืออะไรก็ตามที่มักจะมีคำว่า Smart อยู่ ล้วนแล้วแต่สามารถสั่งงานผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ ซึ่งรวมไปถึงการเปิดไฟ ปิดไฟ ล็อก หรือปลดล็อกประตูบ้านได้ด้วยค่ะ ต่อมาคือระบบ Safety ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยสร้างความปลอดภัยในระดับสูง ในด้านของความปลอดภัยจากการใช้ Smart Home จะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบการเข้าออกบ้าน หรือการตรวจสอบว่ามีประตูหรือหน้าต่างบานไหนที่เราลืม หรือไม่ได้ล็อกไว้หรือไม่ รวมถึงการติดตั้งระบบเปิดปิดประตูที่มีระบบล็อกอัตโนมัติ และยังมีในส่วนของระบบกล้องวงจรปิดที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหว และแจ้งเตือนหากมีสิ่งผิดปกติเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน ซึ่งจะช่วยป้องกันอันตรายให้ชีวิตและทรัพย์สินของเราได้เป็นอย่างดี และทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในเวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านอีกด้วยค่ะ ระบบที่สาม คือระบบ Easy อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วว่าจุดเด่นของ Smart Home คือการทำให้เราดูแลบ้านได้ง่ายขึ้น ระบบ Easy จะเป็นการใช้งานง่ายๆ ที่ผู้ใช้สามารถเรียนรู้และตั้งระบบได้ด้วยตัวเองแบบไม่ซับซ้อน และไม่ต้องมีเทรนเนอร์หรือผู้เชี่ยวชาญมาคอยให้คำปรึกษาในการตั้งค่าการใช้งาน ในรูปแบบของ Easy นี้ ทุกคนในบ้านจะสามารถใช้งานเทคโนโลยีนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะจะมีระบบคำสั่งที่เหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ต้องกังวลว่าผู้สูงอายุจะไม่สามารถใช้งานได้ เพราะมีระบบการสั่งงานด้วยเสียง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟ ปิดไฟ หรือปิดเปิดอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย และสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ระบบที่สี่ คือ Save Energy เป็นระบบที่ใช้สำหรับควบคุมพลังงานภายในบ้านให้คุ้มค่า ในส่วนของการใช้พลังงานภายในบ้านที่มีระบบ Smart Home นั้น นอกจากเราจะสามารถตรวจสอบภายในบ้านว่าเราลืมปิดไฟหรือไม่แล้ว ปัจจุบันยังมีการใช้เซ็นเซอร์ในการเปิดปิดไฟที่ถูกนำมาใช้งานมากขึ้น เนื่องจากช่วยประหยัดพลังงานได้มาก และไม่ต้องกังวลว่าจะลืมปิดไฟในเวลาที่เราต้องรีบออกจากบ้านด้วยค่ะ ระบบที่ห้า Save Cost เป็นระบบที่จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟฟ้าได้อย่างน้อย สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างอิงตามรายงานจาก ยู เอส Environmental Protection Agency พบว่าผู้ที่ใช้เทคโนโลยี Smart Home ภายในบ้าน สามารถประหยัดค่าไฟได้ถึง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยค่ะ
แล้วเทคโนโลยี ห้าจี มีส่วนหนุนเสริม หรือช่วยปรับให้บ้านของเรากลายเป็นบ้านอัจฉริยะได้อย่างไรบ้างครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะนั้น มีระบบควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้าน แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เซ็นเซอร์ควบคุมการทำงานของปั๊มน้ำ หรือแม้กระทั่งการยกระดับระบบรักษาความปลอดภัย ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการใช้ เอ ไอ และ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ผสมผสานกัน ระบบทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ล้วนเกิดจากการนำศักยภาพของเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นรายละเอียดต่างๆของบ้าน เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยได้รู้จักกับบ้านของตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะปัจจุบันมีผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างที่ได้นำเอาเทคโนโลยี ไอ โอ ที เข้าไปใส่ไว้ในวัสดุที่เป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้าน ซึ่งจะทำให้บ้านยุคใหม่มีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้น สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีปัญหาต่างๆ เช่น เมื่อเกิดหลังคารั่วซึม หรือผนังบ้านมีปัญหาในจุดใด ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนในทันที รวมถึงยังสามารถแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ หรืออุปกรณ์ใกล้ครบอายุการใช้งาน ดังนั้น การเชื่อมต่อสัญญาณ ห้าจี เข้าสู่วัสดุภายในบ้าน ก็จะช่วยให้เจ้าของบ้าน สามารถตรวจเช็ค และวางแผนด้านการเงินสำหรับการปรับเปลี่ยน และซ่อมแซมวัสดุของตัวบ้าน อีกทั้งยังหมดปัญหาเรื่องการสืบค้นหาแหล่งผลิตวัสดุแต่ละชนิดอีกด้วยค่ะ
ก็เท่ากับว่าการเข้ามาของเทคโนโลยี ห้าจี นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่เรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณวสินทร์ ระบบทำการสืบค้นข้อมูล พบข้อมูลที่ต้องการค่ะ การเข้ามามีบทบาทของเทคโนโลยี ห้าจี ในอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยกระตุ้นการเติบโตให้กับอุตสาหกรรมด้านนี้ เนื่องจากการเชื่อมต่อระบบ เอ ไอ และ ไอ โอ ที สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้อยู่อาศัยได้อย่างน่าสนใจ การเข้ามาของเทคโนโลยี ห้าจี จึงช่วยกระตุ้นและดึงดูดให้ผู้ซื้อเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆจาก Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะกันมากขึ้น ผนวกกับศักยภาพของเทคโนโลยี ห้าจี ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เร็ว แรง และมีเสถียรภาพมากขึ้น จึงสามารถต่อยอดการพัฒนาระบบใหม่ๆ ที่มีความซับซ้อน และเปลี่ยนการอยู่อาศัยในบ้านยุคใหม่ ให้อัจฉริยะมากขึ้น ทั้งยังช่วยลดภาระการจัดการภายในบ้านของผู้คนยุคใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็เท่ากับว่าเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาเสริมประสิทธิภาพให้ Smart Home และมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต รวมทั้งยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราได้ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
เมื่อเทคโนโลยี ห้าจี ก้าวเข้ามามีบทบาทในการหนุนเสริมเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกันด้วยเครือข่ายไร้สาย เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอาจจะไม่ได้มีเพียงจุดประสงค์เดียวอีกต่อไป ในอดีต ตู้เย็นอาจจะมีหน้าที่เพียงแค่กักเก็บความเย็น คงสภาพความสดของอาหาร แต่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาทำให้ตู้เย็นที่เป็น ไอ โอ ที สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็ทำให้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิ หรือแม้แต่การควบคุมการเปิดปิดไฟในตู้เย็น ก็ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น บ้านอัจฉริยะหรือ Smart Home คือตัวระบบที่จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของบ้าน ช่วยรักษาความปลอดภัย รวมถึงควบคุมระบบต่างๆ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในเวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้าน เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ถูกคิดค้นขึ้นนั้น มีประโยชน์และเป็นตัวช่วยเสริมคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณวสินทร์ต้องการให้มาริกาช่วยเหลือเรื่องใดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
เทคโนโลยี ห้าจี เมื่อนำมาใช้ร่วมกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที ก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ภายในบ้าน สามารถอำนวยความสะดวกสบาย และทำให้เราดูแลบ้านของเราได้ง่ายขึ้น คุณวสินทร์และคุณผู้ชมก็สามารถลองปรับเปลี่ยนรูปแบบของบ้านและที่อยู่อาศัย โดยการนำเทคโนโลยี ห้าจี ไปใช้ได้เช่นกันนะคะ
ขอบคุณมากครับมาริกา
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโลก ห้าจี Society สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือการผจญภัยในโลก ห้าจี ร่วมกับผมและมาริกา Smart Local Home บ้านและเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เทรนด์บ้านอัจฉริยะที่เน้นการนำนวัตกรรมล้ำสมัยต่างๆมาใช้ภายในบ้านผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ และการเชื่อมต่อของ ห้าจี ช่วยเสริมให้การใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่ามูลค่าของ Smart Home จะค่อนข้างสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพชีวิตความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทรัพย์สินที่คุณจะได้รับแล้วผมว่ามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ และนี่ก็คือเทคโนโลยีที่จะทำให้ชีวิตของเราในวันนี้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ห้าจี New Life New Change พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ พบกับการใช้ ห้าจี เชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ และโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่จะจัดสรรพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตรวจสอบและควบคุมการทำงานผ่านระบบคลาวด์ เทคโนโลยีนี้จะมีประโยชน์สำหรับเรามากแค่ไหน ต้องติดตามครับ